ไม่เอานี่
โอ้บ่บ่ตีครับมันจะเป็นผู้หญิง
ลูกซิบเขาเยี่ยนหัวตีหัว
อ้าวตีจังไรเท่าเพียงนะ
โอ้ตีแรงหน่อยไป
เราเราเนี่ยมึงเนี่ย
โอ้ไปเรื่อย
ยังขับมึงมึงมีห้างกับเชียวโอ้ยมันเอา
ฮะ นี่ผู้บ่าวเหรอวะเราวะเนี่ยมึงเนี่ย
เอาอีเนี่ยมันเลย
ๆสวัสดีครับช่องจ้าดอนเหมือนเดิมมือนี้มาพอกัน
หลานสาวท่านนี่ผู้ว่าอยู่
เย็นวะ
ไปสุด
เหมือนเดิมเหมือนเดิม เอาไว้ไหนก่อนเมื่อหัน
ไม่ให้ลุงเอานั้นมาทีละพวกนั้น
เครื่องปรุงไว้ไหนก่อน
โอ้โหแอบนี่นะมันจะบ่ไปใส่
อ่ะ เครื่องปรุงเราต้องโขลกด้วยมือ เท่านั้นถ้าไปปั่นนะมันไม่ได้อรรถรส
อ๋อแม่นบ่
เออใช่ใช่ใช่
จากนี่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 
อยู่หน้ากลางโคกเลยหน้ากลางโคกเลย
เออ
ผัดหมูปลาเพิ่นว่าจะได้ก่อนให้เอาไปมั้ย
เออ ถ้าปั่นเอามันจะละเอียดอย่างเดียวแล้วเม็ดพริกมันจะไม่ไม่หอม
นี่ตัวตรงนี้หมูป่า
เออ
เอาลงยูทูบบอกวันนี้
มันจะไม่หอม เครื่องแกงมันจะไม่ไม่ส่งกลิ่น
อ๋อ หมูป่าครับหมูป่าหมูป่า
อืม
บ้านนี่งามเยี่ยมอันเอาซุกซิมเดียวก็เยี่ยมเดี๋ยวก็วางสีเด้อ
อืม
ครับ
เออเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไป
แม่นบ่บ่ได้ตัดบ่ได้ตัด
เอาสอนก็ลง
ตัดไว้ตัดไว้
แน่นั่นแหละเว้ย
ถ่ายต่อ
พัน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 ได้ได้ได้
หยุดไปก่อนวะ
อืมดูกัน